ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ได้รู้จักกับพระเจ้าตั้งแต่เป็นนักเรียนนักศึกษานะคะ ก็ได้ใช้ชีวิตในสิ่งที่ เราได้เรียนรู้จากคริสตจักรจาก ผู้รับใช้พระเจ้า จากพระคำจากสิ่งที่หล่อหลอมชีวิตของเราจนเราเติบโตขึ้น สภาวะตอนนี้คือเราเปลี่ยนบทบาทจาก คนทำงาน เรามีครอบครัวเราแต่งงาน แล้วก็วันนี้พระเจ้าเติมเต็มในความสมบูรณ์ของครอบครัวก็คือเรามีลูกนะคะ ก็เห็นว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้ใจของเรายังยึดติดกับพระเจ้า แล้วก็ยึดในสิ่งที่ เป็น แผนการเป็น destiny ที่พระเจ้าให้กับเราในการที่เรามีส่วนในงานของพระเจ้า ก็คือ เราได้อยู่ในคริสตจักรที่ดูแลชีวิตของเรา อยู่ในคริสตจักรมีผู้นำมีเพื่อนผู้รับใช้ที่ช่วยเหลือแล้วก็ขัดเกลาชีวิตของเราจนเรา ได้เห็นสิ่งที่บกพร่องแล้วเราเปลี่ยนแปลงชีวิตจนเราได้พัฒนาชีวิตขึ้น ก็เลยเข้าใจเลยว่าเราไม่สามารถ เชื่อพระเจ้าเราอยู่คนเดียวในโลกนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องมีคริสตจักรมีเพื่อนผู้รับใช้มีผู้นำในการที่เราจะได้ เติบโตขึ้นในทางของพระเจ้า แล้วก็ได้เห็นจริงๆว่าชีวิตของเราถ้าเรา ก้าวไปลำพังโดยที่เราไม่ได้มีส่วนในงานพระเจ้าเลย มันก็กลายเป็นว่ารากฐานชีวิตของเราก็ ไม่ได้แข็งแรงนะคะพอเจออะไรเราก็สามารถที่จะ เปลี่ยนเป้าหมายหรือละทิ้งพระเจ้าไปได้
ได้รับการสร้างที่มาจากคริสตจักรแล้วก็ได้สัมผัสกับพระเจ้า จึงมีพื้นฐานที่รู้จักพระเจ้า แล้วก็อยากที่จะมีส่วน ในการขยายอาณาจักรของพระเจ้า ผ่าน ชีวิตของเรา เราทำอะไรได้เราก็อยากที่จะทำเพราะว่ามันเป็นมาจากความรู้สึกภายในของเราที่เราได้รู้จักพระเจ้า เป็นความรักที่พระเจ้ามอบให้ บางทีเห็นว่าชีวิตของเรา อยู่ในช่วงวัยทำงาน วัยหารายได้ที่จะ เอามาจุนเจือครอบครัวที่จะมีอย่างเพียงพอ แต่ พอเราทำจริงๆแล้วนั่นไม่ใช่คำตอบ นั่นไม่ใช่คำตอบที่มาเติมเต็มชีวิตของเรา ทั้งหมด แต่ว่าเป็น ความรักที่มาจากพระเจ้า เป็นคำหนุนใจที่มาจากคนรอบข้างมาจากพี่น้องที่ทำให้เราได้มีกำลังทำให้เราได้สู้ต่อไป ผมและครอบครัวจึงอยากขอบคุณพระเจ้าอยากขอบคุณผู้นำที่ให้โอกาสในการรับใช้พระเจ้าแม้หลายครั้งเนี่ยเราจะหมดกำลังใจเรามีปัญหา หลากหลายด้านแต่ขอบคุณพระเจ้าที่มีพระคำของพระเจ้านี่แหละที่ฉุดเราขึ้นมามีคำหนุนใจจากผู้นำนี่แหละฉุดเราขึ้นมา เราจึงมีกำลังในการกลับเข้ามาหาพระเจ้าได้
ก็รู้ว่าเราไม่สามารถขาดจากชีวิตที่เราเดินกับพระเจ้าได้ แล้วก็ไม่สามารถ อยู่โดยปราศจากพระเจ้าได้อะค่ะ เราก็เลยตัดสินใจว่าหันกลับมาแสวงหาน้ำพระทัยพระเจ้าดีกว่า หันกลับมา กลับใจอธิษฐานกับพระเจ้าใหม่ เมื่อเราผิดพลาดหรือว่าเรา ออกนอกแผนการพระเจ้าหรือเส้นทางที่พระเจ้าอยากให้เราไปถึงนะคะเราก็ตัดสินใจเข้ามาใคร่ครวญถึงสิ่งที่พระเจ้า นำเราตลอดมา แล้วก็เมื่อสิ่งที่เราผิดเราก็ ขอโทษ เมื่อเราผิดเราก็กลับใจกับพระเจ้า แล้วก็เป็นสิ่งที่ ไม่ได้บอกว่าฉันกลับไม่ได้แล้วฉันไปข้างหน้าแล้วฉันต้องไปตลอดอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้ว่าสิ่งไหนที่พระเจ้าอยากให้เราเรียนรู้ในสิ่งที่ผิดพลาดเราก็กลับใจ พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่มีพระคุณกับเรา เป็นพระเจ้าที่ไม่ได้มาเพื่อ พิพากษา แต่มาเพื่อให้เราได้ เติมเต็มในชีวิตแล้วก็กลับมาในแผนการของพระเจ้าที่พระเจ้ามีต่อเราอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
ผมรู้สึกมีความสุขมีสันติสุข อย่างบอกไม่ถูกนะ <laughs> เพราะว่าเราอยากรับใช้พระเจ้าจริงๆ เมื่อเราไปทำงานอื่นๆเราอยู่เฉยๆเนี่ย รู้สึกมันแห้ง เหมือนกระดูกที่แห้ง มันไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็ มันรู้สึกเฉยๆแต่เมื่อมารับใช้พระเจ้ามันรู้สึกตื่นเต้นมีความสุข เห็นพระเจ้าเคลื่อน เห็นพระเจ้าช่วยเหลือเห็นพระเจ้าอวยพร ซึ่งเป็นอะไรที่มันเกินจินตนาการของเราแล้วก็เห็นการอวยพร ครอบครัวของเรารวมไปถึง คนรอบข้างของเราด้วยที่เราได้เป็นพระพร เรามีใจกล้าที่จะทำการดีของพระเจ้ามากขึ้นเราเห็นว่า ทั้งครอบครัวแล้วก็พ่อแม่ เปิดใจที่จะรับฟังเรื่องราวของพระเจ้าเห็นเขาพูดถึงพระเจ้า ในชีวิตของเรา เลยอยากขอบคุณพระเจ้ารู้สึกมีความสุขรู้สึก มีรอยยิ้ม รู้สึกว่า คนรอบข้างก็มีรอยยิ้มกับเรานะครับ
เรารู้ว่า แม้สภาวะเหมือนทุกวันนี้ มีตั้งครรภ์ใช่ไหมคะแต่ก็ไม่ได้เป็นเหตุที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้อง ให้ตัวเอง ออกไปจากการมีส่วนในงานของพระเจ้าหรือว่ามีขอบเขตของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่รู้ว่าอะไรที่เราทำได้อะไรที่เรายังสามารถที่จะให้พระเจ้าใช้ชีวิตของเราได้แล้วก็ยินดีทำแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้ทำให้เรายิ่งผูกพันกับพระเจ้ามากขึ้นเพราะทุกครั้งที่เรารับใช้พระเจ้าเราจะได้ ทุกครั้งที่เรามีส่วนในงานของพระเจ้าเราจะได้ สัมผัสกับ การช่วยเหลือของพระเจ้าเห็นถึงการ ที่เรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้ามากขึ้นทุกครั้งที่เราได้รับใช้อะไรเราได้อธิษฐานเราได้พึ่งพาพระเจ้านี่คือความสัมพันธ์ที่เรามีกับพระเจ้ามากกว่าการมีส่วนในงานรับใช้ทำให้เรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้ามากขึ้นเราไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อเราจะอวดในสิ่งที่เรามีแต่ว่าอยากให้ เหมือนที่เราตกลงในครอบครัวของเรากับสามีว่าเรายิ่งรับใช้พระเจ้าความสัมพันธ์กับพระเจ้าของเราก็ต้องยิ่งมากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ